เดี๋ยวเขาโอนมาให้ผมสามสามล้านห้า มีที่ดินครับผมเดี๋ยวเขาจะโอนโฉนดมาให้ผม แล้วก็รถอีกสิบคัน
เดี๋ยวนี้เริ่มขออะไรเยอะขึ้นนะที่ดินรถ ขอนู่นขอนี่
ไม่การเหลืออะไรให้
เจ้าของบาร์
นั่นไง รับอะไรครับ รับอะไรดีครับ
So beautiful day, oh beautiful day. 이보다 좋을 순 없어. 너에게로, 너에게로. Falling, falling, falling in love. So beautiful day, oh beautiful.
อย่ามองคนอื่นได้ไหมให้มองแค่เพียงแค่ผมพอจะแข่งกับใครไว้แค่เล่า
เธอช่างสวยเธอช่างงามวิไลในยามนี้เธอช่างงามกว่าใครดังนางมารที่ไรพิษภัยเธอช่างสวย
What you doing? What you doing? Where you at? Where you at? Oh, you got plans. You got plans. Don't say that. Shut your trap. I'm sipping wine. Sip, sip. In a row. I look too good. Look too good to be alone.
อย่ามองคนอื่นได้ไหมให้มองแค่เพียงแค่ผมพอจะแข่งกับใครไว้แค่เล่า
เธอช่างสวยเธอช่างงามวิไลในยามนี้เธอช่างงามกว่าใครดังนางมารที่ไรพิษภัยเธอช่างสวย
ถ้าไม่เร็วไปนักอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอให้ดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆตราบที่มีลมหายใจ เธอเร็วจะช้าก็อยากให้รู้ว่าในคืนนี้จะขอ
อย่ามองคนอื่นได้ไหมให้มองแค่เพียงแค่ผมพอจะแข่งกับใครไว้แค่เล่า
เธอช่างสวยเธอช่างงามวิไลในยามนี้เธอช่างงามกว่าใครดังนางมารที่ไรพิษภัยเธอช่างสวย
แล้วทำไมวันนี้มาคนเดียวครับแฟนไปไหน
พี่บุญแหละอ๋อพี่บุญอ๋อพี่บุญอ๋อพี่บุญ ไม่ ไม่ใช่
ยังไงคะลูก
ไม่ก็ พี่บุญไปถ่ายรายการอยู่ต่างจังหวัดครับผมก็เลยวันนี้ไม่ได้สะดวกมาครับผม
เขาเอาแก้วมาใส่ผม
ครับเป็นเรื่องเขินอ่ะ
โอ้ยทำไมแก้มอุ่นจังเลย